สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้พามาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ กับอีกหนึ่งเมืองเศรษฐกิจนะคะ อยู่ใกล้ทั้งแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะ และวันนี้เราจะพามาชมบ้านในโครงการ อิสตินีพาร์ค ห้า ค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนี่เองค่ะ ซึ่งโครงการเดินทางสะดวกสบายค่ะ สามารถเข้าออกนะคะได้บนถนนหลายเส้นทางเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นถนนสุขุมวิท ถนนชลบุรีพัทยา ถนนหนองคล้าใหม่ค่ะ และโครงการก็ยังอยู่ใกล้กับสนามบินศรีราชาอีกด้วยเลยค่ะ รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งร้านค้า ร้านอาหาร และก็ร้านสะดวกซื้อมากมายเลยทีเดียวค่ะ ภายในโครงการเองนะคะ เขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ไว้คอยบริการลูกบ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภและกล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ด้านในของตัวบ้านเองนะคะ ก็มีนะคะพื้นที่ส่วนกลางค่ะ สวนสาธารณะนะคะ ไว้คอยบริการลูกบ้าน และบ้านหลังนี้ค่ะ ทีมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรับชมกันค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ทำเลดีค่ะ เพราะอยู่บนถนนเส้นเมนหลักของโครงการ ใกล้กับทางเข้าแล้วก็ออกของโครงการด้วย ฟังแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวบ้านกันดีกว่า ตามยิ้มมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ ยิ้มก็อยู่ที่บ้านเลขที่ สองสองสองทับสี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ มีทั้งหมดเนี่ยสามห้องนอน สองห้องน้ำด้วยกันค่ะ กับขนาดพื้นที่ หกสิบสองจุดเก้า ตารางวาค่ะ ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ สอง คันนะคะ และยังมีแอเรีย สามารถที่จะปลูกต้นไม้หรือเพิ่มเติมพื้นที่สีเขียวให้กับตัวบ้านได้ด้วยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มมาเลยค่ะ ค่ะเดินเข้ามาจากด้านหน้าของตัวบ้านนะคะจะพบกับบริเวณห้องโถงขนาดกว้างค่ะคุณผู้ชม บริเวณนี้นะคะสามารถใช้เป็นพื้นที่นะคะสำหรับห้องนั่งเล่น หรือว่ามุมรับแขกได้แบบสบายๆเลยค่ะ สามารถที่จะวางโซฟาตัวใหญ่โซฟาตัว L หรือว่าจะเป็นโซฟาเบดก็ได้นะคะ อีกหนึ่งฝั่งคุณผู้ชมก็สามารถเพิ่มเติมนะเป็นชั้นวางทีวีแล้วก็ทีวีได้เช่นกันค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะได้พื้นที่นะคะแอเรียในเรื่องของการเดินเนี่ยให้กว้างมากขึ้นก็สามารถที่จะใช้เป็นทีวีติดผนังค่ะ เดินลึกเข้ามานะคะภายในบริเวณด้านในของตัวบ้านค่ะ พื้นที่นี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งเป็นโต๊ะรับประทานอาหารค่ะนะคะสำหรับโต๊ะรับประทานอาหารตั้งแต่ สี่ถึงหก ท่านค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะเขาก็ยังมีการออกแบบนะคะ เป็นประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ ที่สามารถที่จะเปิดนะคะไปยังบริเวณด้านนอกของตัวบ้านค่ะ ที่จะได้รับชมนะคะพื้นที่สวนสวย หรือว่าจะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ภายในบ้านก็ได้เช่นกันค่ะ และพื้นที่ถัดมาค่ะเป็นบริเวณห้องครัวค่ะ อยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีการนะคะกั้นแยกเป็นสัดส่วนเลยนะคะ ในส่วนของบริเวณห้องครัว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวในเรื่องของกลิ่นรบกวนเข้าไปด้านในของตัวบ้านค่ะ เขามีประตูปิดกันกลิ่นนั่นเอง และนอกจากนี้แล้วนะคะ เขายังมีการค่ะ built-in นะคะเคาน์เตอร์ครัวไว้บางส่วนค่ะ สามารถที่จะเพิ่มเติมในเรื่องของชั้นวางของ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เข้ามาได้ที่บริเวณห้องครัวค่ะนอกจากนี้นะคะบริเวณห้องครัวนะคะมีประตูเชื่อมไปยังบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งบริเวณด้านหลังเนี่ยสามารถใช้เป็นพื้นที่ในเรื่องของการเป็นมุมซักล้างตากผ้าก็ได้ และสำหรับผู้ชมท่านไหนค่ะที่อยากจะเพิ่มเติมพื้นที่นะคะภายในตัวบ้านให้มีมากยิ่งขึ้น ก็สามารถที่จะต่อเติมพื้นและก็หลังคาเพิ่มได้ค่ะ ค่ะและสำหรับบ้านหลังนี้นะคะจะมีทั้งหมดเนี่ยสองห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องน้ำแรกนะคะจะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ ด้านในนะคะมีฉากกั้นแยกนะคะ กับบริเวณอาบน้ำค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ และสำหรับห้องนอนแรกนะคะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวห้องนะคะ จะพบกับห้องน้ำอยู่บริเวณทางด้านซ้ายมือค่ะนะคะ ห้อง Master Bedroom ก็มีห้องน้ำในตัวพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะสำหรับ Master Bedroom นะคะมีขนาดกว้างๆเลยค่ะ วางเตียงนะคะ ห้าถึงหก ฟุตได้แบบสบายๆ และคุณผู้ชมยังสามารถที่จะเพิ่มนะคะเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้แบบครบครันเลยค่ะ จะเพิ่มตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือจะแบ่งอีกหนึ่งโซนนะไว้เป็นมุมนั่งเล่นค่ะ เพิ่มเติมโซฟาอีกหนึ่งตัวก็ยังทำได้ และความพิเศษนะคะของห้องนี้ค่ะ เขาก็ยังมีหน้าต่างนะคะบานสไลด์ที่สามารถที่จะเปิดรับชมวิวสวยๆบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านมีขนาดพอๆกันนะคะ ทั้งสองห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต และเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบเซตเลยละค่ะ หรือคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะใช้ทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าหนึ่งห้องพักก็ได้เช่นกันสำหรับบ้านที่สมาชิกไม่เยอะค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านอิสตินีพาร์ค ห้า เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีสัตหีบ ขับตรงไป สามจุดสอง กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาไปทางถนน สามสามสอง จากนั้นขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ค่ะในโครงการ อิสตินีพาร์ค ห้า สามารถติดต่อสอบถามนะคะผ่านทางเจ้าหน้าที่ของเราได้ค่ะทั้งสองช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะและเรายังมีบริการนะคะยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเลยค่ะและนอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันอีกหลายที่เลยค่ะทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและปริมณฑลสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่อยากจะพลาดทุกการอัปเดตอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะแต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ